การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านป่าโอน อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลา เขต สาม ชื่อผลงาน การส่งเสริมการอ่านด้วยกลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ โดยใช้หลัก SMART Goal เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่สำเร็จได้บนพื้นฐานความเป็นจริง ความสำคัญและความเป็นมาของนวัตกรรม โรงเรียนบ้านป่าโอน ประสบปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น จากการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด รวมทั้งจากผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คือ นิสัยรักการอ่าน การขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนบ้านป่าโอน สู่การปฏิบัติจริงยังไม่เป็นรูปธรรม จากปัญหาดังกล่าว ทางโรงเรียนจึงได้คิดนวัตกรรม โดยใช้การส่งเสริมการอ่านด้วยกลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ โดยใช้หลัก SMART Goal เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่สำเร็จได้บนพื้นฐานความเป็นจริง เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้วยการพัฒนานักเรียนให้มีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากในการพัฒนาคนและพัฒนาสังคม อันจะนำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในอนาคตต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน สอง เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านของผู้เรียนโดยใช้กลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ สาม เพื่อสร้างให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ หลักการและแนวคิดหรือโมเดล โรงเรียนบ้านป่าโอน ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมการอ่าน ด้วยกลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ โดยใช้หลัก SMART Goal เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่สำเร็จได้บนพื้นฐานความเป็นจริง มีหลักการและแนวคิดดังนี้ การอ่านด้วยกลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ ห้องสมุด สาม ดี ได้แก่ หนังสือดี บรรยากาศดี และบรรณารักษ์ดี สี่ ปัจจัยหรือสี่ใจ ได้แก่ เร้าใจ แรงจูงใจ แรงบันดาลใจ และกระตุ้นใจ S คือ Specific มีความเฉพาะเจาะจง M คือ Measurable สามารถวัดผลได้ A คือ Achievable ทำสำเร็จได้จริง R คือ Realistic อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และ T คือ Timely ช่วงเวลาชัดเจน โดยมีกรอบแนวคิดในการออกแบบนวัตกรรมดังนี้ ขั้นกระบวนการหรือ process ดำเนินงานผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่สอดคล้องกับสีใจ เช่น กิจกรรมยอดนักอ่าน กิจกรรมพี่เล่าน้องฟัง กิจกรรมหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมภาษาเพื่อการสื่อสาร กิจกรรม Reading Corner เป็นต้น ผลผลิตหรือ Output ผู้เรียนอ่านออกมีความสามารถในการอ่าน สรุปสาระสำคัญ ประเมินสิ่งที่อ่านจากสื่อประเภทต่างๆ และสื่อสารด้วยการพูด การเขียนได้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาอย่างสร้างสรรค์ และมีนิสัยรักการอ่าน ผลลัพธ์หรือ Outcome ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณลักษณะนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความกระตือรือร้น สนใจเสาะแสวงหาความรู้อยู่เสมอ มุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประกาศนโยบายการขับเคลื่อนการศึกษาที่เน้นความสำคัญกับการอ่านภาษาไทย ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ให้แก่คณะครู บุคลากรของโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง แต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินการโดยคัดเลือกครูที่มีความรู้ความสามารถ ใจดี รักเด็ก และมีความเสียสละ แต่งตั้งเป็นคณะทำงานหลักในการขับเคลื่อนนโยบาย สาม คัดกรองนักเรียน ดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยใช้เครื่องมือที่สร้างและพัฒนาขึ้น เพื่อคัดกรองการอ่านของนักเรียน สี่ จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ ห้า ดำเนินการพัฒนาการอ่าน หก ครูสร้างสื่อนวัตกรรม ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย สร้างนวัตกรรม สื่อ ในการพัฒนาและส่งเสริมการอ่านการเขียน ให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนตามกลุ่มที่คัดกรอง เจ็ด นำสื่อไปใช้ในการพัฒนาการอ่าน ครูประจำชั้นร่วมกับครูผู้สอนวิชาภาษาไทย นำนวัตกรรม สื่อ ไปใช้พัฒนาการอ่านการเขียน แปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ครูบรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทั้งในและนอกห้องสมุด เก้า วัดและประเมินผล เมื่อสิ้นภาคเรียน ดำเนินการวัดและประเมินผลการอ่าน โดยใช้เครื่องมือชุดเดียวกับเครื่องมือที่ใช้ในการคัดกรอง สิบ สรุปผลและรายงานผล ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มขึ้น ร้อยละ เก้าสิบ สอง ผู้เรียนมีทักษะด้านการอ่านโดยใช้กลยุทธ์ สาม ดี บวก สี่ ใจ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนสูงขึ้น ร้อยละ แปดสิบ สาม ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้